สวัสดีค่ะ ชีนพิมพ์ชิน ภัคพัฒน์ชนค่ะ อาทิตย์นี้นะคะพาคุณผู้ชมเดินทางมาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ แต่ว่าเรื่องราวนะคะไม่ว่าจะเป็น Beauty Healthy ยังอยู่ครบค่ะ รวมทั้งช่วง Talk ด้วย เพราะว่าทริปนี้เรามีสองสาว Celebrity มาร่วมทริปกันด้วยนะคะ ก็จะได้ Talk แล้วก็พูดคุยเรื่องแฟชั่นกับพวกเธอกันแน่นอน แต่ไปดูกันก่อนค่ะว่าทริปนี้เรามีใครเป็น guest กันบ้าง
The look in your eye, I'm feeling inside that you're feeling it too. It's all the right something.
ตอนนี้มาถึงปุ๊บนะคะ แหมใกล้ๆสนามบินเชียงใหม่ก็พาเหล่าบรรดาเซเลบริตี้นะคะ มาแวะทานอาหารที่ร้านสวนผักค่ะนี่เลย เขาบอกว่ามีเย็นตาโฟชามใหญ่อร่อยเด็ดมากๆ ต้องลองกันที่นี่ ไปชิมกันเลยค่ะ อ่าหลังจากที่อิ่มอร่อยกันที่สวนผักแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะชวนเหล่าบรรดาเซเลบริตี้นะคะ เข้าพักกันที่นี่เลย โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่นี่ เจ้าภาพประจำทริปนี้
Turn up the, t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 urn up the bass, Motherfucker.
สวัสดีครับ ผมมาร์คทวินนะครับ มาพบกันในช่วงของมาร์คทวินไกด์นะครับ ซึ่งอาทิตย์นี้ผมจะมาพูดถึง เจ็ด มาตรฐานที่เหลืออีก สี่ อย่างนะครับ แต่ว่าผมจะขออธิบายในละเอียดอีก สอง อย่างนะครับ มาตรฐานที่ สี่ นะครับ คือผลิตภัณฑ์ออร์แกนิก ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งร้านนะครับ จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้ความอ่อนโยนนะครับ ไม่ทำลายสุขภาพลูกค้า ไม่มีสารสะสมนะครับ สิ่งที่อันตรายเราจะไม่ใช้นะครับ จะใช้ผลิตภัณฑ์เกรด เอ จากเมืองนอกชั้นดีนะครับ เรื่องของสีหรือยาดัดนะครับ เราจะมีสีหลายยี่ห้อเพื่อให้ลูกค้ามีการ test ก่อน จะไม่เกิดการแพ้นะครับ ซึ่งรับรองว่าร้านเราเป็นร้านแรกและร้านเดียวที่ใช้สีเยอะเพื่อให้ลูกค้ามีความพึงพอใจครับ อันนี้มันเป็นชุดคอร์สทรีทเมนต์ซึ่งเป็น Sign of Ten จะเป็นทรีทเมนต์ที่ดีที่สุดในโลกเลยนะครับ ซึ่งผลิตภัณฑ์ทั้งหมดแม้กระทั่งสีนะครับ ยาดัดหรืออะไรที่สัมผัสลูกค้าทั้งหมดเป็นออร์แกนิกหมดเลยนะครับครับ และอย่างที่ห้านะครับคือไดร์เป่าผม Low อี เอ็ม เอฟ นะครับ ซึ่งจะไม่มีเรื่องของฉนวนใยหินนะครับ ไดร์เนี่ยจะเป็นไดร์ที่เป็นให้ความร้อนจากเซรามิกนะครับ ซึ่งเป็น far infrared เซรามิกซึ่งเป็นเซรามิกชั้นดี ให้ความร้อนแบบคลื่นความร้อนต่ำนะครับ เป็นความร้อนที่สาดกระจายเข้าไปและเกิดความร้อนจากภายในเส้นผมออกนอกเส้นผมนะครับ ซึ่งจะทำให้เส้นผมไม่สูญเสียความชุ่มชื้น และก็ยังรักษาความเงางามอยู่ครับ เป็นไงบ้างครับกับสาระที่มักนำมาฝากในวันนี้นะครับ แล้ววันนี้เราลองไปดูคำถามจากแฟนเพจทางบ้านนะครับ ที่ฝากคำถามไว้นะครับ เรื่องของปลายเล็บจะไปทำลายเส้นผมหรือเกล็ดผมหนังศีรษะอะไรเงี้ยผมขอบอกเลยว่าไม่เกี่ยวนะครับ ในเรื่องของการทำชำระล้างหรือการทำอะไรที่เกี่ยวกับผมหรืออะไรเงี้ยกับหนังศีรษะ จริงๆด้วยจิตสำนึกเนี่ยเราควรจะต้องทนุถนอมเขานะครับ การนวดหรือการทำให้เกิดเหมือนกับว่าปฏิกิริยาเนี่ยคืออาจจะนวดเบาๆนะครับ หรือเกาเบาๆก็จะไม่ทำลายเกล็ดผมนะครับ หนังศีรษะคือถ้าหากเป็นเราทำทำหนักมันก็เกิดแผลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเบาๆในส่วนที่เรารู้สึกใช้ความรู้สึกจับเอานะครับ เป็นไงบ้างครับกับเนื้อหาวันนี้นะครับ หวังว่าคุณผู้ชมไม่ถูกใจไม่มากก็น้อยนะครับ ตอนนี้คือร้านมาร์คทวินอยู่ที่ลาดพร้าว เก้าสิบสี่ นะครับ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เจ็ด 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 หก นะครับศรีวราทาวน์อินทาวน์มาไม่ถูกโทรมานะครับ แล้วอยากจะแนะนำเรื่องของโปรโมชั่นในเดือนนี้นะครับ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นทรีทเมนต์ ห้าพัน บาท เหลือ สองพัน บาทนะครับ เฉพาะปีใหม่เท่านั้นนะครับ และวันนี้ก็ต้องขอลากันไปแล้วนะครับ และพบกับผมได้ใหม่ในช่วงมาร์คทวินไกด์นะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
King of my freedom.
สนับสนุนทุกการเดินทางโดยสายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สอบถามข้อมูลโทร หนึ่งสามหนึ่งแปด และเข้าไปชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์นกแอร์ ดอท คอม สนับสนุนแนะนำเส้นทางการเดินทางโดยกามิน มาถึงแล้วนะคะ วันนี้เราจะเข้าพักกันที่นี่เลยค่ะ โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่นะคะ มีบริการห้องพักทั้งหมดถึง สองร้อยแปดสิบเอ็ด ห้อง เรียกได้ว่าหรูหราและก็ Exclusive จริงๆค่ะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกและก็การบริการในระดับ ห้า ดาวค่ะ ที่ชั้นล่างของโรงแรมที่นี่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกของลูกค้าเป็นหลัก มีทั้งสวนหย่อม สระว่ายน้ำ แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกที่จะทำให้ลูกค้าสามารถเดินเล่นแล้วก็ผ่อนคลายในบรรยากาศของโรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ได้ ถ้าคุณสนใจอยากจะเข้าพักที่แชงกรีล่าเชียงใหม่ ติดต่อจองห้องพักได้ที่เบอร์โทรศัพท์และเว็บไซต์ด้านล่างค่ะ
หลังจากที่ได้อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะคะ จากโรงแรมแชงกรีล่านะคะ ก็กดการมินเลยค่ะ Navigator นำทางคู่ใจของชีนนะคะ กดคำว่าผาลาดตะวันรอนนะคะ ต้องบอกว่าเป็นร้านอาหารที่สุดฮิตมากๆนะคะ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็คนเชียงใหม่เองก็มักจะขึ้นมาทานอาหารที่นี่นะคะ ที่นี่เนี่ยเสน่ห์อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบรรยากาศนะคะ ส่วนเรื่องรสชาติเนี่ยเขามีสโลแกนว่าอาหารไทยรสจัดจ้าน ริมธารผาลาด ธรรมชาติป่ากลางเมืองแหมจะเด็ดแค่ไหนเดี๋ยวตามเข้าไปชิมเลยค่ะ พร้อมกับเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่มาร่วมทริปกับเราในวันนี้ค่ะ พร้อมแล้วลุยเลยไหม ลุยเลย
เห็นบรรยากาศกันไปแล้ว รับรองว่าคุณผู้ชมต้องแอบติดใจกันแน่นอนนะคะ มาดูเมนูอร่อยที่ทุกคนกำลังชิมกันเลยค่ะ เมนูอร่อยของเราก็มีต้มยำกุ้งแม่น้ำมะพร้าวอ่อน โอ้โห เรียกได้ว่าน้ำเข้มข้น ซดกันได้อย่างอร่อยอร่อยกันเลยทีเดียวค่ะ คั่วกลิ้งกระดูกอ่อน รสแซ่บไม่แพ้อาหารใต้เลยค่ะ ปิดท้ายกันเบาๆสำหรับหนุ่มนักดื่มหรือว่าเด็กๆกันนะคะ ก็เป็นขาหมูเยอรมันค่ะ
Is the force of that makes it happen.
Revitalize Healthy Life Management Center ศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ที่นี่เรามีโปรแกรมต่างๆ พิเศษสุดด้วยโปรแกรม Sand Bath ที่จะช่วยดีท็อกซ์พิษในร่างกาย ช่วยสร้างสภาวะที่สมดุลให้กับร่างกาย Revitalize Healthy Life Management Center ศูนย์ดูแลสุขภาพแบบองค์รวม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นี้ ไก่มีสุขนะคะ วันนี้เรามีงานแฟร์แชร์บุญนะคะ อยู่ที่สวนเบญจกิตินะคะ แล้วก็เพียวแคร์ by บี เอส ซี พี่นี้น่ารักมากมาร่วมงานด้วย สวัสดีอีกรอบค่ะพี่นี้ค่ะ วันนี้มาทำอะไรบ้างคะเพียวแคร์ by บี เอส ซี
ต้องบอกคุณไก่นะคะว่าเนื่องจากว่าเป็นเรื่องงานบุญ แล้วก็สำหรับเครื่องสำอางเพียวแคร์เองเนี่ยก็มีนโยบายที่เมื่อใดก็ตามที่มีงานแบบนี้เราก็จะยินดีให้การสนับสนุน การทำบุญหรือการ คิดดีเนี่ยมันเป็นการเจริญสติทำให้เรามีมีสติตลอดเวลาจะคิดจะพูดจะทำก็ทำให้เราจิตใจสดใส แล้วก็ส่งผลทำให้เราคิดบวกคิดดี แล้วก็จะปฏิบัติดีกับผู้อื่น ก็จะทำให้โลกนี้น่าอยู่สวยงามนะคะไก่
เห็นไหมคะเลิศมากพี่นี้ขอบคุณมากขอบคุณค่ะ
สนับสนุนทุกการเดินทางโดยสายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สอบถามข้อมูลโทร หนึ่งสามหนึ่งแปด และเข้าไปชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ นกแอร์ ดอท คอม สนับสนุนแนะนำเส้นทางการเดินทางโดยกามิน
กลับเข้าสู่ช่วงชินไกด์นะคะ อาทิตย์นี้ชินพาคุณผู้ชมนะคะ แล้วก็เหล่าบรรดาเซเลบริตี้มาร่วมท่องเที่ยวกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ไปท่องเที่ยวกันมาหลายที่เลยนะคะ รวมทั้งกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นที่โรงแรมของเรานะคะแชงกรีล่าเชียงใหม่ แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ ชินว่าช่วง talk วันนี้ค่ะ เราก็เลยดึงเซเลบริตี้ท่านหนึ่งนะคะ ที่ได้มาร่วมทริปกับเราวันนี้ มาร่วมพูดคุยกับเราในช่วงแฟชั่นด้วย และตอนนี้เธอก็นั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ ต้อนรับคุณแคนดี้ถาวรมาศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีน้องแคนดี้นะคะแต่ต้องบอกก่อนเลยว่าน้องแคนดี้เขามีเรื่องราวในการเปลี่ยนแปลงนะคะ
อือฮึ
บอกคุณผู้ชมไปเลย
คือก็เพิ่งเริ่มเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนมาได้อ่าเกือบเดือนแล้ว อันนี้เปลี่ยนชื่อ
นี่กำลังคิดกันใหญ่เลยว่าเปลี่ยนอะไร
<laughs> จะเป็นอะไร มีเปลี่ยนหลายอย่างด้วยเปลี่ยนหลายอย่างในสิ่งในชีวิต
นะ อ่า แต่อย่างแรกเลยก็คือเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อเป็น
<laughs> เปลี่ยนชื่อ ชื่อเอมซินีค่ะ แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลด้วย อันนี้ที่คือดูแบบเยอะแยะไปหมดเลย
แต่งงานไหม
อ่าไม่ใช่แต่งงานอันนี้ เป็นอ่าเป็นเป็นเกี่ยวกับว่าเป็นมงคลกับชีวิต
อืม นะคะ
อืม
ก็เปลี่ยนจากแคนดี้เป็นเอมซินี
ค่ะ เอมซินี
นามสกุลถาวรมาศเป็น
ถาวรสันสิริค่ะ
ถาวรสันสิรินะอ่ะ
ค่ะ
ก็จากคุณแคนดี้ถาวรมาศก็เปลี่ยนเป็นเอมซินีถาวรสันสิริเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาดูลุคของเธอกันที่เอามาฝากกันมีชุดอะไรบ้าง ชุดแรกเลย
ชุดแรกชุดนี้อ่าก็เห็นว่ามาเชียงใหม่ใช่ไหมคะ
อืม
เป็นทริปที่ดูน่าจะทะมัดทะแมงนิดนึง
ค่ะ อืม
ก็เลยคิดว่าเป็นยีนส์
เสื้อยีนส์นะคะ
ยีนส์เสื้อยีนส์เสื้อยีนส์เสื้อยีนส์ก็แบบว่าเอาเป็นสีแบบว่าใส่ได้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยดูสบายๆดูแบบแอลเหนือนะ
อืม อ่า
อ่าก็คิดอย่างนั้นก็เลยแล้วกระโปรงเนี่ยแต่ว่าก็ยังติดลุคที่แบบแบบดูขอแอบมีคุณนายนิดนึงหรือหวานๆแหววๆหน่อยอะไรอย่างงี้ก็เลยขอเป็นกระโปรงบานอะไรเงี้ยชีฟองแต่ว่าก็ยังสะดวก
ค่ะ อืม
แบบ
สบายสวยงามนะคะก็ถ้ามองนึกว่าสมมติว่าเราไปเที่ยวต่างจังหวัด
สั้นๆหน่อยอะไรอย่างนี้อ่า
แต่อาจจะมีแบบมีดินนงดินเนอร์ชุดนี้ก็ดูเป็น
อ่าใช่
casual look ที่ยังมี feminine นิ
ใช่ใช่
ดๆอยู่นะคะอ่ะมาดูชุดที่สองกันชุดนี้นี่เรียกว่าหุ่นไม่ดี ทรวดทรงไม่มีใส่ไม่ได้ เข้ารูปมาก เข้ารูปมาก สีเป็นสีอะไรสีครีมสี
เป็นสีทองออกเบจครีมอะไรเงี้ยค่ะเป็นเหมือนสีนูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ อืม ชุดนี้นี่ โอ้โห ดูแลรูปร่างยังไงถึงใส่ชุดนี้ได้
คือจริงๆเนี่ยมันเป็นชุดที่เป็นผ้าของมันอะ material ของมันดีมากคือแน่นผ้าเนี่ยแน่นทำให้เราเนี่ยเหมือนเก็บหน้าท้องเราเก็บทุกส่วนืเข้ารูปเหมือนเราใส่สเตย์อะค่ะ
อ ม ค่ะ
แต่จะแน่นมากว่าต้องทานอะไรเลยนะยืนกันอยู่อย่างนั้นอะ
ค่ะ
<laughs> ยืนโพสกันไปเลยเรื่อยๆใช่บังคับรูปร่างด้วย
เป็นชุดบังคับรูปร่าง นะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ อ่ะ ชุดสุดท้ายชุดนี้สวยหวาน
เป็นสีพาสเทลก็เนื่องจากว่าก็ไม่พาสเทลมากก็ยังคงเป็นเป็นเอเหมือนเดิมอยู่คือมีสีสีสันๆอะไรอย่างงี้นิดนึง
ค่ะ เธอยังติดชื่อเล่นเธออยู่นะคะ เดี๋ยวเอมเดี๋ยวแคนดี้ไม่เป็นไร
<laughs> เออ
สักปีหนึ่งเดี๋ยวจะชิน
จะพยายามจะขอบคุณนี่พี่จีนมากค่ะที่ช่วยประกาศให้
<laughs> ค่ะ
<laughs> กลายเป็นเอมแล้วก็คือก็จะเป็นสีสันมากขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างนี้อาจจะมีแอบเซ็กซี่เล็กๆน้อยเปิดหลังนิดนึงอะไรอย่างนี้คอถ่วงนิดนึงอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ่ะ นะ อ่าก็สวย แต่ชุดนี้ต้องบอกเลยนะว่าชุดอะไรก็ตามที่เปิดหลังเนี่ย เรื่องของชั้นใน เรื่องของริ้วรอย
อืม อืม
ต้องดูให้ดีว่าแผ่นหลังของเราเนี่ยพร้อมแล้วก็สวยงามที่จะโชว์
ใช่
นะ ไม่งั้นจบเลยเห็นหมด
ใช่ใช่
มีสิว มีรอย มีฝ้า
ไม่ได้เลย
มีกระผิวสีข้างหลังไม่เท่ากันนี่ไม่ได้เลยนะคะ จะโชว์หลังต้องมั่นใจว่าหลังสวย
ใช่
ปรึกษาคนข้างๆหน่อยว่าหลังฉันสวยไหม
ทาแป้งทับหรืออะไรก็ว่ากันไปด้วย
อ่ะอันนั้นก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็สามารถถ้าเกิดอยากโชว์จริงๆแล้วไม่พร้อมก็ทาแป้งช่วยนิดหนึ่งนะคะ
อาจจะช่วยได้ ทาแบบพวกครีมโกลว์ขึ้นมานิดนึงก็ได้พอไหว
อ่ะ นะ อ่ะ ได้เรื่องราวแฟชั่นสนุกสนานจากคุณเอมกันแล้วนะคะ เอาพยายามเอาให้ชินนะคะ
คุณค่ะ
ปิดท้ายกันนิดนึง
เอม
มาทริปท่องเที่ยวเชียงใหม่แบบนี้เนี่ยได้ไปหลายที่เลย รู้สึกสนุกสนานแล้วก็ประทับใจจังหวัดเชียงใหม่ยังไงบ้าง
เป็นเมืองที่สวยสนุกแล้วก็สมแล้วที่ว่ามีนักท่องเที่ยวมามากมาเยอะมากๆเนื่องจากว่าคือทุกๆอย่างดูมีสีสันมีทั้งแบบว่าคือชีวิตกลางวันด้วยเราเที่ยวกลางวันเที่ยววัดก็ได้ไปไหว้พระหรือมีอย่างที่เราได้ไปกันพิพิธภัณฑ์อย่างนี้เป็นต้นคือแล้วกลางวันก็มีแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
nightlife ที่ดูดีมีร้านอาหารให้เลือกเยอะมากจนแบบว่าคิดว่าถ้าอยู่ที่เนี้ยอีกสักอาทิตย์หนึ่งก็คงจะบวมตุ้มใส่ชุดนั้นไม่ได้แน่นอน
อืม อืม เพราะว่าอร่อย
อร่อยทุกร้าน
อืม
อร่อยแล้วก็สีสัน คนที่นี่ก็แบบว่าดูแบบว่าเป็นกันเองสนุกสนาน
ค่ะ นะอื้อหือก็เรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์ที่เหมาะมากสำหรับวันหยุด
วันหยุดใช่
นะคะคือพอคนกรุงเทพมาท่องเที่ยวเชียงใหม่เนี่ยทุกอย่างในความสะดวกสบายมีให้เราเหมือนเดิม
ใช่
นะ แต่ว่ายังแฝงไว้ด้วยวัฒนธรรม ความใสซื่อของคนท้องถิ่นทำให้เรารู้สึกว่าเราได้มาพักผ่อนจริงๆก็ต้องขอขอบคุณคุณเอมซินีมากๆนะคะ
อืม ใช่
มาร่วมพูดคุยกับเราในช่วง talk แล้วก็แฟชั่นนะคะ ยังไงเธอยังอยู่กับเราค่ะ เพราะอาทิตย์หน้านะคะ จะมีบรรยากาศปาร์ตี้สนุกสนานของโรงแรมแชงกรีล่ามาฝากกัน แต่ช่วงนี้ไปอัปเดตเรื่องราวของเราในช่วง X Guide กันก่อนค่ะ ช่วง X Guide นะคะ วันนี้ชินพาคุณผู้ชมค่ะ มาที่ร้านสูตร Select สาขาใหม่ล่าสุดที่เขา Grand Opening กันวันนี้เลยค่ะ ที่สาขาเมกะบางนานะคะแหมเป็นสาวทำงาน working woman ทั้งทีนะคะ ก็ต้องมีสูทเก๋ๆนะคะ ขนาดพอดีพอดีแล้วก็เนื้อผ้าเลิศๆนะคะ ก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะ สูท Select ค่ะ
จริงๆแล้วทุกคนเกิดมาก็มี character ตัวเองนะครับก็ไม่ใช่หมายความว่าทุกคนเกิดมาแล้วแบบอุ้ยรูปร่างไม่ดีอย่างตัวเองเนี่ย ตั้งแต่เกิดมาก็ผอมนะครับก็ไม่เคยคิดตัวเองรูปร่างไม่ดีแม้กระทั่งผอมมากเพราะอ้วนมากก็ไม่คิดตัวเองรูปร่างไม่ดีอีกเช่นเดียวกันแต่ก็พยายามที่จะหาอะไรที่มาปกปิดมาซ่อนเร้นในสิ่งที่เราบกพร่องนะครับจากผอมก็ให้มันดูดีมีน้ำมีนวลขึ้นจากเราตุ้ยนุ้ยขนาดนี้ทำอย่างไรที่ให้ดูผอมผมคิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญของการเลือกนะครับเสื้อผ้าหรือเครื่องเครื่องประดับหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเหมาะกับตัวเองนะครับ
แซ่บมากๆนะคะ กับหนุ่มๆบนเวทีและสำหรับคุณผู้ชมนะคะ ถ้าอยากแซ่บแล้วก็เก๋แบบนี้ก็มาเลือกกันได้ค่ะ สูตร Select ที่สาขาใหม่ล่าสุดเมกะบางนาค่ะ ถ้าคุณผู้ชมนะคะเป็นสาวๆที่ชอบรักการทานเบเกอรี่นะคะ หรือว่าบายบายแหมเป็นสาวอังกฤษค่ะ อยากจะจิบน้ำชาขึ้นมาเนี่ย ชินมีเบเกอรี่นะคะ เก๋ๆที่จอดรถสะดวกนะคะ ซื้อกลับบ้าน take away ก็ง่ายนะคะ แล้วก็อยู่กับเชฟประจำโรงแรมเรเนซองส์กรุงเทพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชฟชื่ออะไรคะ
ชื่อเชฟเดชแสงสีจันทร์
อ่าเชฟเดชนะคะวันนี้เชฟเดชบอกว่าเชฟเดชจะมาแนะนำเบเกอรี่อร่อยๆ
ครับ ครับผม อันนี้เป็นคาราเมล pecan nut roll sweet roll
ตอนนี้เราอยู่กับโดนัทที่แบบเป็นโดนัทที่น่าทานมาก แล้วก็เขาบอกว่าสัญลักษณ์ของ The One เนี่ยเป็นโดนัทด้วย
ที่นี่เป็นโดนัทอ่าไม่เหมือนที่อื่นนะ
นี่นะคะ
ก็อย่างเช่นถ้าเป็นสตรอเบอรี่เนี่ยผมก็จะทำสตรอเบอรี่ในเนื้อโดนัทไปเลย
นี่จานนี้ ก็มากันได้ที่ The One Renaissance นะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณเชฟเด็ดมากๆ
ครับสวัสดีครับ
นี่ขอชิมก่อนนะคะ
บริษัท Panasonic Shield ประเทศไทยจำกัดจัดงานเปิดตัวกล้องถ่ายภาพนิ่งดิจิทัลคุณภาพระดับมืออาชีพ ล่าสุดกับ Panasonic Lumix จี ไฟว์ และ จี เอฟ ไฟว์ กล้องคอมแพคคุณภาพสูง สี่ รุ่น ซึ่งอยู่ภายใต้แนวความคิด New Age of Pro New Age of Photography ซึ่งภายในงานยังตอกย้ำความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยี และยังมีการแลกเปลี่ยนมุมมองภายในงานครั้งนี้อีกด้วย จัดงานผ่านพ้นไปแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการกับงานฉลองครบรอบ เจ็ด ปี นิตยสาร โอเค นิตยสารบันเทิงระดับอินเตอร์ในคอนเซปต์เลิศๆอย่าง Legendary Old Hollywood ส่วนไฮไลท์ของค่ำคืนดังกล่าวก็คือการประกาศรางวัล โอ เค Award สองพันสิบสอง โดยรางวัลทั้งหมดมี สิบสอง รางวัลเป็นดาราและเซเลบริตี้ท่านใดบ้างไปชมกันเลยค่ะ กลุ่มโรงแรม Ibis ประเทศไทยจัดงานเปิดตัวแคมเปญ Ibis Happy Sleep หลับสบายกับ Ibis เพื่อแนะนำโรงแรม Ibis รูปแบบใหม่ที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสะดวกสบาย ภายในงานยังได้ร่วมสนุกกับ Ibis Pillow ไฟว์ Party และยังได้พบกับคุณบี้ เค พี เอ็น พรีเซนเตอร์คนล่าสุด พร้อมร่วมเล่นเกมกิจกรรมลุ้นชิงรางวัลห้องพักฟรีตลอด หนึ่ง ปีที่โรงแรม Ibis ประเทศไทย ผ่านการร่วมสนุกประกวดภาพถ่ายหลับสบายกับเตียง Ibis ใน Instagram
ต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่กับลุคหนึ่งนะคะ ที่เห็นแน่นอนนะคะ ถ้าเรารู้จักกับนาคุณพลิสวัสดีค่ะ แนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยค่ะ
ค่ะ พี่พัลลี่พลีนันทขว้างนะคะ เป็น brand manager ของ NARS ค่ะ
ค่ะ แล้ววันนี้กิจกรรมดีๆที่นาชวนสื่อมวลชนเซเลบริตี้แล้วก็โหดาราดังมากมายมาเลยเนี่ย เรามีงานอะไรกันคะ
งานวันนี้นะครับพิเศษมากว่าเป็น launch ของ Andy Warhol Collection ซึ่ง NARS ได้ร่วมกับ Andy Warhol ซึ่งเป็น collection ที่เปรี้ยวเก๋สำหรับคนทันสมัยและ fashionable ทั้งหลายนะคะ สวยมากมีทั้งเป็น collection ที่เป็นสีสัน และก็ collection ที่เป็น gift สำหรับปีใหม่นี้ด้วย และที่ไฮไลท์ของงานพลาดไม่ได้ คุณฟรองซัวนาสค่ะ ผู้ก่อตั้งแบรนด์และเป็น Creative Director ของ NARS
ก็เรียกได้ว่าไม่ได้เป็นแค่เครื่องสำอางนะ แต่ว่าเราเป็นศิลปะบนใบหน้า
ป่าเป็นแฟชั่น เอาให้เราทันสมัยทำให้เราทันสมัยอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนทุกการเดินทางโดยสายการบินนกแอร์ทุกเที่ยวบินมีรอยยิ้ม สอบถามข้อมูลโทร หนึ่งสามหนึ่งแปด และเข้าไปชมรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ นกแอร์ ดอท คอม สนับสนุนแนะนำเส้นทางการเดินทางโดยกามิน
เป็นไงบ้างคะกับรายการ Oh My Guide by Shinn ของเราในวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องราวนะคะของการท่องเที่ยวสีสันวันหยุดนะคะ รวมทั้งเหล่าบรรดาเซเลบริตี้ที่ได้มาร่วมทริปด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณแคนดี้ถาวรมาศนะคะ หรือชื่อใหม่ของเธอค่ะ เอมซินีถาวรแสนสิรินะคะ ก็ต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ และชินก็มีนี่เลยค่ะ Clear Nose ผลิตภัณฑ์นะคะ ดูแลจมูกไร้สิวเซียนจากประเทศญี่ปุ่นมาแจกนะคะ แจกเฉพาะใน Facebook เท่านั้นค่ะ เข้าไปได้ที่ facebook dot com slash oh my guide by Shinn นะคะ คลิกไลค์แล้วก็โพสต์ว่าอยากจะได้ Clear Nose ง่ายๆแค่นี้ค่ะ แจกสัปดาห์ละ ห้า รางวัลค่ะ และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราดังต่อไปนี้ค่ะ
ขอขอบคุณสายการบินนกแอร์ ธนาคารไทยพาณิชย์ เพียวแคร์ บาย บี เอส ซี การ์มิน ชิเซโด
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ชมรายการของเราทุกท่าน แล้วก็ผู้สนับสนุนรายการทุกคนนะคะ รวมทั้งสถานที่ของเราสวยๆวันนี้ค่ะ โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่ ติดตามต่อนะคะอาทิตย์หน้าชีจะพาคุณผู้ชม สนุกสนานปาร์ตี้สีสันกันที่นี่ค่ะ โรงแรมแชงกรีล่าเชียงใหม่วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ